คุณเป็นคนมี sixth sense นะคนนี้ คุณเป็นคนมี sixth sense นะ มีสัมผัสพิเศษ เหมือนกับว่าเวลาที่คุณคาดเดาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แม่นยำเสมอ ไม่ค่อยพลาด ไม่ค่อยผิดนะ คาดเดาอะไร เดาอะไรไว้ คาดอะไรไว้ คาดการสิ่งใดไว้นะ หรือวางแผนอะไรไว้ หรือบางครั้งบางที มีการวางแผนสำรองบางสิ่งบางอย่างไว้ มันเป็นไปอย่างที่คุณคิดจริงๆนะ คุณมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษนะคะ ดูเหมือนกับว่าเวลาที่มีเรื่องดีไม่ดีอย่างไรนะ คุณจะรู้ตัวก่อนนะ เหมือนมีคนคอยบอก มีคนเหมือนจะมี คนคอย อาจจะบอกก็ได้นะ บอกโดยตรงก็ได้ หรือมีความรู้สึกขึ้นมาเองว่าอยู่ตรงไหนปลอดภัย ตรงไหนไม่ปลอดภัย อะไรที่ควรกังวล อะไรที่ควร กังวลใจนะ เออ คุณค่อนข้างมี sixth sense ในในแง่นี้เลยนะ ในแง่ของการที่คาดเดาสิ่งใดไม่ค่อยผิดพลาด มีความแม่นยำในเรื่องของ sixth sense หรือว่าการคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้า เออ ดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ อีกสักสองใบว่าคุณมี sixth sense อย่างไร อืม ดูเหมือนคุณเป็นคนที่คาดเดาอะไรได้ค่อนข้างแม่นยำและถูกต้องนะคะ เออ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี มี มีการเชื่อมร้อยเชื่อมโยงกับผู้คน มันเหมือนกับคุณอ่านใจคนออก อ่านใจคนได้นะ อ่านสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ออก แล้วก็อ่านได้ได้ง่ายด้วย ค่อนข้างชัดเจนแม่นยำหลายๆครั้งที่คุณคิดหรือคาดเดาอะไรบางสิ่งบางอย่าง มักจะถูกและแม่นยำเสมอ พลังวิเศษของคุณก็คือการหยั่งรู้นะในเรื่องของจิตใจของคน ความรู้สึกของคน รวมไปถึงในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรที่ต้องน่ากังวล อยู่ตรงไหนปลอดภัย ตรงไหนไม่ปลอดภัย คุณค่อนข้างมีพลังงานที่เซนส์แรงมากๆเลยทีเดียว เออ ยินดีด้วยนะ